สวัสดีค่ะ โดยเช้านี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านช้างนะคะ ดูตัวนี้เจ้าน้ำเงิน จะเอาช้างขึ้น อันนี้เป็นเที่ยวแรกนะคะ เที่ยวแรกแล้วก็ครั้งแรกนะคะ ที่เจ้านำเงินนะคะ ก็จะให้ช้างนะคะ ได้ขึ้นนะคะ ก็จะได้เหยียบ คล้ายๆ
เจิม
นี่ สัตว์ใหญ่นะคะ เอาขึ้นรถหน่อยนะคะ พอดีอันนี้ก็เราจะไปงานด้วยค่ะ ก็เลยใช้รถ พอดีว่ารถอยู่แถวสุรินทร์นะคะ รถอยู่สุรินทร์พอดีช่วงนี่เนาะ จะเข้าพรรษาค่ะ เข้าพรรษา ไปเตรียมขึ้นรถกัน ดู อันนี้ดูจักรีนะคะ เขาที่บอกนะคะ เขาไม่เคยขึ้นรถ ตั้งแต่อยู่โน่นเขาก็ไปอยู่ภาคใต้ เขาก็ไม่ได้ออกงาน ไม่ได้ขึ้นรถ วิธีขึ้นรถเขาก็จะ แต่มันก็จะมีค่ะ เชือกอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะ เขาก็จะแบบอย่างนี้เนาะ ยังกลัวๆ อยู่เนาะ เอาหน้าขึ้นไป
มันจะขึ้นไปแล้วลื่นล้มบ่
ไม่ลื่น โอ้ย เก่ง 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 เก่งว่ะ เฮ้ย ขึ้นปุ๊บเยี่ยวแตกเลย ขี้แตกเลย ทำไมข้างล่างไม่ขี้วะ <laughs> ค่อยไปเอาน้ำที่งาน โอ้ กลับมาล้างที่นี่
นี่อยู่ตูดมันนี่ ถอยมาอีก แต้มมาแล้วนี่ ฮะ แต้มเลย เออ แต้มแล้ว
อันนี้แม่พลอย แน่ ขึ้นรถก็เตรียมแปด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  ไม่ตดและขี้เลย
เอาตัวยูให้หน่อย
เอาลง ลงไป
แต่ดูแล้วเดี๋ยวมันจะลื่นนะ มันขึ้นไปเยี่ยวบนรถ
เอาไอ้ปลอกเชือกมาดิ
ก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางค่ะ มุ่งไปทางสุรินทร์นะคะ เตรียมหอบของไว้กินแล้ว
ไอ้หน่องหรือเปล่า
<laughs> ถึงแล้ว อันนี้คนมาถึงก่อนนะ
หน่องลิงหน่องลิงหน่องลิงหน่อง
มาถึงก่อนแล้วก็เขาก็เตรียม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลิงหน่องลิงหน่องลิงหน่อง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเดิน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 
แปลงเป็น แปลงเป็น10 ล้อได้แล้วแปลงเป็น10ล้อได้แล้ว ทำไมตุ๊กแกอยู่ข้างบนนั่น
เดี๋ยวเราจะไปเอา ช้างลงนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอา
อันนี้เสร็จแล้วก็เดินหน้าเสร็จแล้วก็ยกตาม
เรียบร้อย ลงแล้ว โอเคค่ะ